สวัสดีค่ะ มากับพี่น้องค่ะ มื้อนี้ ซดน้ำค่ะ สุกี้สุกี้ ฝันฝนตก <laughs> ฝันไปแต่ฝนตกเมื่อวานแดดเปรี้ยงๆมื้อนี้มาฝนตกพี่น้องเอ้ย มื้อพยากรณ์ว่าสิหิมะเด้อค่ะเด้อมันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ อากาศ อ่า อาทิตย์นี้บ่ค่อยดีปานใดค่ะฝนตกอากาศลงมาอีกเนาะ อากาศมา หนึ่งสององศาน้ำมาเช้าเนาะค่ะนี่ กินสุกี้เลยค่ะใส่ปลาหมึกใส่หมู เห็ดกับมันเส้นมาม่าค่ะพี่น้องค่ะมีแต่เส้นมาม่าแม่จังลืมซื้อวุ้นเส้นเมื่อวานผัดวุ้นเส้นแล้ว บ่ได้ไปซื้อของเด้อมาค่ะซดร้อนๆนำกัน อืม นี่ค่ะที่เหลือใบโหระพา ซื้อมาวันนั้นมันสิเหี่ยวก่อนแหม เอาเอามากินก่อนเนาะ ซื้อใบโหระพาอ้อม ร้านเกม <laughs> พ่อใหญ่เพชรยังว่าถือกินยังเป็น ใบโหระพามันออกเนาะพี่น้อง อุ้ยหอมกระเดือกค่ะ อืม ครับ จ้ะตำบักหุ่งบ่อยากพี่น้องเนาะอากาศมันเย็นๆเนาะ อืมอืมอืม อืม ใส่ผักกาดขาวพร้อมเห็ดพร้อม เห็ดอันโคนใหญ่ๆหั่นน่ะ อืมฮ้อน <laughs> อืม <coughs> ไปกินร้านอาหารไทยก็บ่ได้ตอนหลายปานนี้นะพี่น้องเอ้ย แต่น้ำ อืม ให้กินเองนะคะเนาะ แซ่บบางเมนู บางเมนูบางเมนูก็ไปกินร้านดีกว่า <laughs> อืม อืม สุดยอด หอม หมักหมูไว้แต่มื้อเช้า นัวดีขนาด นี่แหละ มันมีงาน อารูไบ นี่หยุดเนาะ มื้ออื่นไปวันศุกร์ก็เฮ็ด ร้านร้านนั้นญี่ปุ่นยังบ่ทันได้เริ่มเริ่มวันพุธพี่น้องอันนี้สิมาเล่าให้ฟัง <laughs> ได้เฮ็ดหยังเนาะ <laughs> ได้เฮ็ดหยังเนาะร้านอาหารญี่ปุ่น อืม อืม ดีแต่มันไกลล่ะพี่น้องย่างไปไกลๆเวลาฝนตกเวลาหนาวก็ ก็บ่ค้านได้แหมเนาะมันใกล้ๆเดะ ไปรับน้องมาจังก็ออกมาก็ย่างไปเลย อ้าเหมือนกับหิมะตกเลยเนาะโปรยๆเด้ค่ะพี่น้องค่ะ จังตาลายบ่ อืม เป็นคือเป็นฝุ่นๆคือหิมะอะ แม่นฝนบ่แต่เขาว่ามื้ออื่นน่ะ แล้วมันหนาวหลายเนาะมันก็สิเป็นหิมะ แต่ ทางนอกมันตกดีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะต่างจังหวัดมันตกดีอยู่ ในในโตเกียวมันบ่ตกค่ะ เนาะ มันกรุงเทพบ้านเราเนาะบ่ค่อยหนาวจั่งซี้นะ อืม เดือนสามเนี่ย จำพ่ออั่น เดือนสามหนาวๆอยู่อั่นซากุระยังบ่บานน่ะ ปกติอยู่หม้องบ้านแม่ป้ามันจะเริ่มบานแล้วแหม ปีนี้มิสซิลี เขาหนาวเลยตุ่ม บานซ่าเลยค่ะปีนี้ ปีกายปลายปลายเดือนสามเนาะปลายเดือนสามต้นเดือนสี่นี่จะบานเต็มที่ ต้นเดือนสี่น่ะจะบานเต็มที่ค่ะกลางถึงกลางเดือน โอ้มาม่า เละแล้วเด้มาม่าต้องกินมาม่าก่อนใส่เครื่องห่อหนึ่งค่ะ อืม เอาช้อนจักไม้ตะเกียบ <laughs> อืม แต่ว่าฝนตกดีเด้อค่ะพี่น้องเกสรดอกไม้มันบ่กระจายมันบ่ฟุ้งหั้นแหมมันโดนฝนแล้วมันก็จะร่วงโรยเนาะ เราก็สิ ถ้าฟุ้งก็จะบ่หลายบ่หลาย ยามฝนตกนะ ถ้าแดดออกดีๆแล้วโอ้โฮกระจายค่ะพี่น้อง เกสรมันกระจายเนาะ อืมพอลงไปแล้วร้อนแล้ว อืม ตกแต่เมื่อคืนน่ะบางช่วงอะ น่ะ มันละอองอันนั้นแล้วค่ะพี่น้องหิมะแล้วละอองหิมะแล้วตัวนี้ มาจังตื่นเต้นขนาดนี้นะ <laughs> อืม ถ้าเป็นเขต นอกๆจักหน่อยเนี่ยความกดอากาศมันสิหนาวกว่านี้ อาจจะตกหลายกว่านี้นะ ตกมาหมดคืนแล้วเด้ เป็นหิมะละเป็นหิมะละอองหิมะละค่ะพี่น้อง อยู่ในโตเกียวถ้าเจ้าบ่อยากให้มันตกหรอก ปัญหาเนาะมันเฮ็ดการเฮ็ดงาน รถไฟก็สิแล่นบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย อุปสรรค ตกแรงไหม อืม อืมเจ็ดดึงนัวดีขนาด อืม อันที่จริงเราคือเฮ็ดงาน บ่เฮ็ดก็ได้กินอยู่เดะค่ะพี่น้องผัวก็บ่ให้กินอยู่แต่ว่าเสียดายเวลาเนาะพี่น้องเนาะ อุตส่าห์อยู่บ่อนบ่เงินบ่คำเขาแล้วหั้นแหมเรามีเวลาก็อยากไปเฮ็ด ได้ส่วนตัวเรานำซี้ค่ะ ได้กับสามีหมด เป็นคนที่แบบเออเฮ็ดงานมาตลอดใช่ไหมคะพี่น้องมันแบบมัน ครอบครัวก็ <laughs> อยู่ยาก <laughs> มันลูกน้อยเราบ่อยากให้เฮ็ดเพราะว่า ลูกเป็นไข้ดู๋นะบ่มีไผเบิ่งซี้นะ เป็นอันหนักมาไปโรงบาลก็ยากเจ้าของหั้นนะพี่น้อง อืม เวลาที่กินเราหั้นบ่อึดกินหยังค่ะ แต่เราก็อยากหาเราเนาะ เคยหาเคยหามาตลอดเนาะค่ะ เคยหาเอาเองมาตลอดเนาะ นี่แล้วที่เขารับเราอะพี่น้องเวลาจั่งซี้มันมันต้องไปหา สมัครร้านไทยเขาบ่รับเด้อค่ะมันสามโมงแลง ร้านอาหาร เราจะได้เงินไปร้านนวดไทยนะ นวดธรรมดาก็ชั่วโมงหนึ่งสองพันห้าร้อยเนาะ สองพันห้าร้อยเยน คันเราเฮ็ดงานก็พันสองร้อยสามร้อยแล้วแต่เนาะค่ะ แต่ว่ามันบ่มีลูกค้าตลอดเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> บ่มีลูกค้าก็บ่ได้นวดหั้นแหม มื้อหนึ่งนวดลูกค้าสองคนสามคน นวดไทยเนาะ ให้เขาเข้าสองชั่วโมงก็ได้สองชั่วโมงก็ได้ห้าเซ็งห้าพัน พันกว่าบาท แต่มันบ่มาตลอดเด้นวดไทยก็ได้ ลูกค้ามาเขานวดใช่ไหมคะเนาะ แล้วก็ต้องต้องมันเรียงตามคิวเนาะ เออคันเราได้คอร์สดีแหน่ นวด oil ก็สิได้สามพันแหน่สามพันกว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นวดคนสองคนก็อันนั้นเลย แต่ว่าเขาบ่อยากกัน เขาก็อยากให้อยู่ฮอดปิดร้านพู้นเดะบัดนี้ ร้านอย่างสิได้ก็ห้าหกทุ่มพู้นเลยค่ะอยู่นี่ เราบ่มีเวลาในส่วนนั้นเนาะ เราก็ต้องหาเวลา ที่เราเฮ็ดได้เนาะ อืม อืมจั่งจอบเบิ่งสิไปจอบเบิ่งข้างนอกนี่กินอิ่มก่อน เย็นแท้เนี่ย เปิดประตูเข้าไป ออกไปก็ได้ <laughs> แต่อยากนะอยากอยากจากอยู่ข้างนอกเนาะ โตเกียวเลยแต่มันเขตรอบนอกไหมคะ ต่อรถต่อราเข้ามาก็ยังมาเฮ็ด เจ้าของอยู่ใกล้ใกล้ ก็เฮ็ดได้เท่าที่เจ้าของเฮ็ดเนาะ บางคนอยู่ได้ผัวต่างจังหวัดเด้อค่ะ ทางเหนือทางใต้มันบ้านเราเนาะ เขามาหาเฮ็ดงานโตเกียวคือกัน งานหยุดค่อยเมือบ้าน คนที่แต่งงานมาจากเมืองไทยส่วนมากจะได้ผัวต่างจังหวัดนะ อืม เขาไปทำงานญี่ปุ่นหรือว่าไปเที่ยว เนาะ พ้อกัน ส่วนมากพู้น เหมือนกับอยู่ทางใต้จั่งซี้พี่น้อง เหมือนกับอยู่ทางเหนือบ้านเราน่ะ บางคนก็อยู่ได้ได้ได้ผัวโตเกียวก็แล้วแต่ แล้วแต่ดวงไผดวงมันหั้นล่ะวะ แล้วแต่เราเลือกเอา เนาะ อันนี้ญี่ปุ่นก็รู้มากเลยค่ะว่าเขาอยากแต่งให้ คันเขาบ่พร้อมอีหลีเขาก็บ่อยากแต่งให้ มันคือสมัยแต่กี้เนาะ สมัยแต่กี้แต่งง่าย วีซาก็ออกให้ง่าย สมัยนี้ค่ะ ตรวจอยู่หั้นน่ะพี่น้องเอ้ย อืม เช็ก แม่จังยื่นวีซาถาวรไปปีครึ่งแล้ว <laughs> ปีนี้น่าจะได้อยู่เพราะว่า วีซาก็สิหมดอายุปีนี้แล้วหั้นนะ แต่งเรามีลูกเราก็เลยยื่นได้ได้นะ เฮ้ยสามสามีเฮ็ดงานดีจั่งใด เงินเดือนจ่ายภาษีเขา เขาก็สิออกให้เร็ว มันก็ถ้า <coughs> แต่งกันโดนแต่ว่าบ่ได้อยู่บ้านอยู่กับสามีจั่งซี้พี่น้อง บ่มีลูกนำกันจั่งซี้ บางคนสามีบ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้เสียภาษี ยื่นบ่ได้ง่ายง่ายเด้อค่ะวีถาวร บางคนเท่าทุกมื้อนี้ยังได้วีปีอยู่ค่ะ เต็มที่ห้าปีเนาะ อืม พอจะเลิกกับผัวหรือว่าสามีตาย ก็คือเป็นโมฆะหมด เริ่มใหม่หมดค่ะ แต่งกับผู้อื่นก็เริ่มใหม่ ปีหนึ่ง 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 ต่อเนาะ ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง ครั้งที่สาม สามปี แม่จัง ครั้งที่สาม สามปี เข้าปีที่สอง แม่จังก็ยื่นวีถาวรเลย ยังบ่ได้เลย ขนาดเรามีลูกมีผัวมีอิหยังนะ ยากคัก เรามีเราเฮ็ดงานหยังก็ได้เนาะ คันเรามีเวลาดอกวะ ได้อยู่เนาะ เอกสารนี่โอ้โฮต้องหลายมากเลยพี่น้องเอ้ย เอกสารของผัวเนาะ เกี่ยวกับการเสียภาษี อืม หมดเลยล่ะค่ะเบิ่ง จับ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ ไปจอบเบิ่งหิมะกันค่ะ ตอนตอนนี้เข้าไปแล้วร้อนๆเนี่ยไปเปิดหน้าต่างอย่างว่าเพิ่น <laughs> ร้อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม บ๊ายบาย